โอเค โอเค ก็สวัสดีกันด้วยนะ ก็วันนี้ผมก็จะมาสอนลงภาษาไทยใน No Time Relax นะ เป็นเกม อ่า บริหารชีวิตนะ โอเค ก็ อ่า เกมลดราคานะครับ ก็แนะนำให้ไปซื้อนะครับผม ก็หมดเขตวันที่ สิบสอง นะครับผม โอเค ก็ อ่า ไม่มีใครสอนลง Mod ภาษาไทยใน YouTube เลยนะครับ ผมก็จะมาสอนนะครับผม อ่า ก็จะมีสอนแค่ใน Facebook แล้วก็ในที่อื่นๆนะ ที่แบบว่าแบบ อ่า ต้องทักไปถามเขาว่า อ่า สอนลง Mod ภาษาไทยหน่อยนะ โอเค ก็บางคนก็ลงไม่ได้นะ บางคนก็ลงไม่ติดนะครับ โอเค ก็ให้เรามีตัวเกมก่อนนะครับ ก็ซื้อตัวเกมมา มานะ เป็นตัวเกมแท้นะครับผม โอเค ก็ให้เราไปที่เว็บนี้เลยนะครับ เนี่ยนะครับ Mod ภาษาไทยนะ ก็ อ่า อ่านพิมพ์แบบนี้เลยนะครับ พิมพ์แบบนี้เลยนะ No Time Relax Mod ภาษาไทยนะครับผม ก็ อ่า เว็บแรกนะครับ ก็นี่ ก็เข้าไปที่เว็บแรกนะครับ <coughs> ให้เราล็อกอินนะครับ ก็สมัครล็อกอินเว็บนี้ให้เรียบร้อยนะ ไม่งั้นละดาวน์โหลดไม่ได้นะครับผม โอเค เขาก็จะมีสอนตรงนี้ด้วยนะครับ นี่นะครับ ก็ถ้าใครไม่อยากฟังผมก็ไม่อ่านแล้วก็ทำเองนะครับ นี่เนาะ แต่ว่ามันอาจจะแบบ เออ แบบมันยุ่งยากนะ ก็ดูผมสอนเลยก็แล้วกันนะ ก็ให้เราดาวน์โหลดนะครับผม ดาวน์โหลดนะ อ่า ดาวน์โหลดนะครับผมให้ อ่า อันแรกนะ ตัวสีเทานะครับผม ส่วนอันนี้เป็นของพรีเมียมนะ ก็ให้เราดาวน์โหลดตัวฟรีนะครับผม ก็รอห้าวินะ ก็ไฟล์ก็ เก้าสิบสาม เอ็ม บี นะ อ่า โอเค ก็ให้เรา อ่า ดาวน์โหลดให้เสร็จนะครับ ดาวน์โหลดให้เสร็จนะ โอเค ก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนแรกผมก็เล่นเถื่อนแหละนะ อ่า เถื่อนมันมีภาษาไทยมาให้อยู่แล้วนะ แล้วก็ไม่ต้องลงอะไรนะ อ่า ตอนนี้เห็นมันลดราคาก็เลยซื้อแท้เลยนะ เถื่อนมันเล่นออนไลน์ไม่ได้นะ มันเล่นได้แค่ออฟไลน์ เล่นกับบอทเท่านั้นเองนะ โอเค เราดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะ ก็ให้เราแตกไฟล์นะครับ แตกไฟล์มานะ Extract here นะ ก็เรารอแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค ก็ อ่ะ มันจะมีไฟล์นี้นะครับผมก็เราไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะ อ่า ให้เราแตกไฟล์มานะครับ โอเค แล้วก็ไปที่ Steam นะ ไปที่ Steam แล้วก็คลิกขวาที่ตัวเกมนะครับ แล้วก็ อ่า เปิดหาไฟล์ภายในเครื่องนะครับ ของตัวเกมนะครับ นี่นะครับ มันจะขึ้นแบบนี้นะ ก็ให้เรา อ่า มาที่ดาวน์โหลดนะครับ อ่า อ่า บางคนอาจจะแตกไฟล์แบบนี้นะ เนี่ยนะครับ แตกไฟล์แบบนี้นะ แนะนำให้แตกไฟล์แบบนี้จะดีกว่านะ เพราะว่ามันจะไม่สับสนนะครับ โอเค อันนี้ก็ลบทิ้งไปนะครับผม อ่ะ ก็เราแตกไฟล์แบบนี้เสร็จแล้วนะครับ ให้เราเข้าไปครั้งหนึ่งนะครับ เราจะเห็นไฟล์แบบนี้นะครับผม ให้เรา Copy มาหรือว่าลากมานะครับ ลากมาใส่โฟลเดอร์ตัวเกมนี้ก็ได้นะครับ ให้เราอาแทนที่แฟ้มที่อยู่ปลายทางนะ โอเคก็เสร็จแล้วนะ คือแบบง่ายมาก คือแบบโคตรง่ายเลยนะ โอเคก็เราไปดูในเกมกันนะครับ เออ ผมลืม ผมลืมให้ดูด้วยสิว่า อ่า ตัวเกมในนั้นเป็น เป็น อ่า ภาษาอังกฤษนะ โอเค ไม่เป็นไรนะ ถ้าใครเป็นภาษาอังกฤษก็ลองทำแบบนี้ดูนะ นะครับ นี่นะ มันก็จะเป็นภาษาไทยให้เราแล้วนะ นี่นะครับ เป็นภาษาไทยแล้วนะ นี่นะครับ นี่ ถึงมันจะขึ้นภาษาอังกฤษ แต่ว่ามันก็เป็นภาษาไทยนะเนี่ย นะครับ เพราะว่า อ่า ภาษาไทยมันจะทับภาษาอังกฤษไปเลยนะครับ นี่เนาะ ก็มันจะเป็นภาษาไทยแล้วนะ เราก็ไปเล่นได้ตามปกติเลยนะ เป็นภาษาไทยทั้งหมดแล้วนะครับผมก็เล่นให้สนุกนะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับผม โอเคก็บ๊ายบายนะครับผม